สวัสดีครับเดี๋ยวคลิปนี้ครับก็จะมาทำให้ดูนะครับว่า Yaris ATIV นะครับ ตัวใหม่นะครับ 2023 นะครับ สามารถเล่น YouTube แล้วดูทีวีบนจออันนี้ได้นะครับ แนะนำว่าต้องเป็น Android นะครับ เพราะ iPhone ยังทำไม่ได้ครับ ต้องเป็น Android นะครับ ก็สำหรับ คนที่ ไม่ iPhone นะครับ แต่อยากจะซื้อ Android ผมก็มี iPhone เหมือนกันนะ ผมก็ไปซื้อ Android มานะครับ เครื่องละประมาณ1,000กว่าบาทนะครับ เครื่องนี้1,000กว่าบาท นะครับ เป็นเครื่องแบบมือสองนะถูกๆ เสร็จแล้วเนี่ยเราก็ต่อสายครับ ต้องต่อสายด้านซ้ายขวามือ นะครับ สายนี่ก็ไปซื้อมาถูกๆครับ เดี๋ยวผมทำลิงก์ไว้ใต้ล่างคลิปให้นะครับ เครื่องเนี่ยต้องเป็น Android เวอร์ชัน8 ขึ้นไปนะครับ แต่เดี๋ยวนี้เครื่อง1,000กว่าบาทก็เป็นเวอร์ชัน12 แล้วนะครับ ไม่มีปัญหาเป็นเวอร์ชัน12 เสร็จแล้วเนี่ยก็ต่อไปที่สายเลยนะครับ ต่อสายไปที่เครื่องเลย โอเคครับ พอต่อสายแล้วเนี่ยมันจะขึ้นมาเลยนะครับ เป็นAndroid Auto นะครับ พอมันเป็น Android Auto เนี่ยเราก็ กดไปที่เมนูตรงนี้ครับ เครื่อง1,000กว่าบาทไม่ช้านะ ไม่ช้า พอเสร็จแล้วเนี่ยเราก็สามารถเล่น YouTube นะครับ เล่น YouTube ได้นะครับ ผ่านCar Stream นะครับ เลือก Car Stream ใช่ไหม ก็สามารถเล่น YouTube ได้ นะครับ นี่ก็เล่นละ เปิดเสียงหน่อย เห็นไหมครับ เห็นไหมเลื่อนได้นะครับ บอกเลยว่าเร็วมากนะ ไม่หน่วงเลย นะครับ เห็นไหมกดได้เล่นได้ เห็นไหมครับ อันนี้ผมโชว์ดู YouTube ก่อนแล้วกันนะ เดี๋ยวดูทีวีเดี๋ยวค่อยไปคลิปหน้าแล้วกันนะ เห็นไหมครับ ก็สามารถเล่นได้นะครับ ก็เวลาขับรถมันก็ไม่ตัดนะครับ มันก็จะเล่นไปเรื่อยๆโอเคนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้ก็ พอเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ